สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำคอนโดผักนะครับ จากขวดพลาสติกเหลือใช้นะครับ โดยผมจะนำขวดพลาสติกเหลือใช้นะครับ มายึดติดกับไม้ไผ่นะครับ จะเป็นไม้อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เรามีนะครับ ส่วนผมจะใช้ไม้ไผ่ครับ เพราะว่าผมมีไม้ไผ่ โดยการนำน็อตสกรูนะครับ มายึดฝาขวดพลาสติกนะครับ ติดไว้กับไม้ไผ่นะครับ ยึด1ตัวก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้2ตัวนะครับ เหมือนในคลิปเลยครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้เลยครับ เหมือนในคลิปเลยครับ โดยขวดพลาสติกนะครับ ที่นำมายึดติดกับไม้ไผ่นะครับ ผมจะทำเป็นกระถางผักนะครับ โดยระยะห่างของผมนะครับ ก็จะอยู่ที่ 25-30 เซนติเมตรนะครับ แต่ผมแนะนำว่า 30 เซนติเมตรนะครับ ขั้นต่ำกำลังดีครับ ยึดติดไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่เราครับว่าเราจะชอบแบบไหนแบบสลับฟันปลาหรือแบบเป็นแถวเดียวไปเรื่อยๆนะครับ หรือแถวคู่นะครับ แล้วแต่ความชอบของเราครับ การยึดติดขวดพลาสติกนะครับ กับไม้ไผ่นะครับ ผมแนะนำนะครับว่าถ้าใครจะเอาไปมัดติดกับเสานะครับ หรือพิงฝาผนังก็แนะนำให้3ด้านครับ ด้านซ้าย ด้านหน้า แล้วก็ด้านขวาครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ยึดติดกับเสาหรือว่าพิงฝาผนังก็ทำ4ด้านไปเลยครับ เมื่อเรายึดฝาขวดน้ำติดกับกระบอกไม้ไผ่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะตัดขวดนะครับ ตัดตามรอยปากกาเมจิกที่ผมวาดไว้เหมือนในคลิปเลยครับ เพราะว่าเราจะเจาะด้านบนออกเพื่อที่จะทำเป็นกระถางนะครับ เป็นกระถางผักนะครับ เราจะเอาดินมาใส่นะครับผม การเจาะนะครับ เราจะใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้กรรไกรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัดเลย แต่ถ้าใช้คัตเตอร์ก็ควรระมัดระวังด้วยนะครับ อันตรายมากครับผม นี่ครับ ให้ได้ลักษณะอย่างนี้ครับ ต่อไปนะครับ ก็ใช้หัวแรงครับ เจาะรูนะครับ ตรงข้ามกับบริเวณที่เราใช้คัตเตอร์ปาดออกนะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นกระถางครับ กระถางผักนะครับ ถ้าใครไม่มีหัวแรงก็ใช้ธูปจี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมซื้อมา 20 บาทครับ หัวแรงครับ
เจาะรูเสร็จแล้วเราก็เอาขวดมาใส่นะครับ เราถอดมาจากฝาไหนเราก็ต้องใส่ฝานั้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ตรงล็อกนะครับ อย่าลืมมาร์กไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็นำผักมาปลูกครับ แล้วแต่ว่าเราจะปลูกผักอะไรนะครับ เราชอบผักอะไรก็ปลูกผักอันนั้นเลยครับ ตามใจเราเลยครับ ซึ่งข้อดีนะครับของการปลูกผักคอนโดแบบนี้นะครับ ก็คือจะช่วยประหยัดพื้นที่นะครับ สำหรับใครที่อยู่คอนโดอยู่บ้านเช่านะครับ พื้นที่แคบก็ช่วยประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะเลยครับ แล้วก็เป็นการ reuse นะครับนำขวดพลาสติกเหลือใช้มาใช้ใหม่ครับ ช่วยลดโลกร้อนด้วยครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อกระถางต้นไม้นะครับ นี่ครับชอบอะไรก็ปลูกไปเลยครับ พืชผักสวนครัวนะครับ ที่เราใช้เป็นประจำ
ซึ่งอันนี้ผมก็นำมายึดติดกับเสานะครับ ผมก็ทำคอนโดผักนะครับทำกระถาง3ทางนะครับ ด้านซ้ายด้านหน้าแล้วก็ด้านขวานะครับ ถ้าเราไม่ยึดติดกับเสาเราก็นำไปฝังดินก็ได้ครับ หรือว่าจะทำฐาน ทำขารองก็ได้นะครับทำขารองเพื่อให้มันตั้งได้นะครับ นี่ครับหรือว่าเราจะนำมาฝังดินก็ได้นะครับ ฝังดิน เป็นรั้วเลยนะครับ เป็นรั้วเลยก็ได้ครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็แบบฝังดินนะครับ เมื่อกี้เป็นแบบยึดติดกับเสา อันนี้ผมก็นำมาฝังดินนะครับ ช่วยประหยัดเนื้อที่ครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบมีฐานรองนะครับ แล้วก็มีกระถางคอนโดผักนะครับ ครบ4ด้านครับ ซ้ายขวาหน้าหลังครับ อันนี้ผมก็ลองทำหลายๆแบบนะครับ มาให้ได้รับชม
ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถพลิกแพลงนะครับ ดัดแปลงทำได้หลายรูปแบบนะครับ จริงๆผมว่าจะทำหลายรูปแบบกว่านี้นะครับ แต่เนื่องจากไม่มีเวลานะครับ ผมก็เลยทำแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ มาเป็นตัวเลือกนะครับ ให้ได้รับชมครับ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าผมว่างนะครับ มีเวลาผมก็จะทำในรูปแบบอื่นๆ มาให้ได้รับชมอีกนะครับพลิกแพลงดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมครับผม สวัสดีครับ